อ้ายมันคิดฮอดเจ้าสู่เช้าสู่แลง จักว่าเป็นจั่งใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาซุปมาแกง ก็อยากสิชวนเจ้า เจ้าไปลงทุ่งลงท่า นาคำแพง อย่าลืมเด้อกะตาเสียมน้อยไว้ทิ่มไว้แทง แนงมันอาจสิเกิดอยู่ นาคำแพง เด้อกะตาเสียมน้อยไว้ทิ่มไว้แทงบางหนอแนงมันอาจสิเกิดอยู่เลิก ว่าฮักเจ้าแฮง แสดงจั่งใด เอาใหม่ เอา เอาท่อน เอาท่อนใต้ อ่า งัดทั้งงัดใหม่ เอาท่อนใต้ดิ สองบรรทัดสุดท้าย เออ เออ เก่ง บัดนี้ก็มีฟา มีฟา มีฟา มี แล้วเราก็ เออ แล้วเราก็ดีดสองบรรทัดใต้นั่นฮอด อั่น ที่ซอลมีเนี่ย นั่นล่ะ เออ สองบรรทัดใต้นั่น แล้วก็ฮอดทีซอลมี มันก็จบพอดี เออ โอเค